ใครอยากสื่อสารกับชาวธาตุไฟ Five of Wands The Empress Nine of Cups Seven of Pentacles Five of Swords ใต้สำรับ Ace of Cups เขาอาจจะเป็นชาวพฤษภชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะ เหมือนเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ทะเลาะกันหรือสับสนมากๆเลยอะ ทะเลาะกัน ตีกัน มีคนยุ่งเยอะแยะในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์วุ่นวายสับสน คือเป็นคนที่มีมิตรภาพดีๆ ให้กัน เป็นคนที่ผูกพันกันมากๆรักและคิดถึงกัน ความสัมพันธ์เนี้ยที่มันยุ่งวุ่นวาย ยุ่งเหยิงสับสนหรือทะเลาะกันน่ะ เพราะมีบุคคลคนหนึ่งเข้ามา เช่น ผู้หลักผู้ใหญ่ ความเป็นเจ้านายกับลูกน้อง แฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เรื่องจะท้องดีไม่ท้องดี มีลูกดีหรือไม่มีดี หรือจะเป็นเรื่องของ การที่พวกคุณเนี่ยมีการ support สนับสนุนกัน แล้วพอมันไม่มั่นคงอ่ะ มันก็เลยมีการตีตัวออกห่างกันก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องการ support กันเป็นไปได้ไหมว่า ปัญหาเรื่องเงินทำให้พวกคุณน่ะต้องห่างกัน การลงทุนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จทำให้ห่างกัน การที่ความสัมพันธ์มันยังไม่มั่นคงสักที มันจริงจังไม่ได้นะคะทำให้ห่างกันก็ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ พวกคุณจะมีอีโก้ แล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีทิฐิมานะ การเอาชนะกันเกิดขึ้น ก็เลยทำให้มีการตีตัวออกห่างกันเกิดขึ้น เอางี้ที่ชัดๆมากๆ พวกคุณต้องเคยทะเลาะกัน สับสนวุ่นวาย เพราะคนยุ่งเยอะแยะ นะคะ หรือสับสนใจมากๆ อันเกิดจากปัญหาในความสัมพันธ์ ที่มันจริงจัง ไม่ได้สักที ความสัมพันธ์ช้านะคะ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเรื่องความมั่นคง เรื่องเงินนะคะ หรือการมีทิฐิมานะ การเอาชนะกันเรื่องอีโก้ใช้คำนี้นะ แต่มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ คิดถึงผูกพันกันมากๆนะคะ ไหนดูซิว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ Five of Cups Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเข้ามาด้วยนะ ออมว่าเขารู้สึกเสียใจหรือเสียดายอะ ที่ความสัมพันธ์มันต้องช้าในบางเคส ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันช้าเป็นเต่าคลาน มันต้องชะงักต้องพอสกันไป ความสัมพันธ์ของเรามัน รออยู่นะ ว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยรู้สึกแบบ เขากำลังรู้สึกแบบเหมือนไม่มั่นใจเลยอะ ไม่มั่นใจในที่เอาว่าเขาน่าจะเสียใจหรือเสียดายนะ อาจจะแบบอยากทักหาอยากพูดคุยนะคะ หรือว่า รู้สึกต้องมีความต้องการคุณก็ได้นะคะมีความต้องการทางด้านทางกายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวสิงห์ขึ้นมาด้วยเนี่ยอารมณ์เหมือนกับ เขามีความรู้สึกเจ็บ เสียดายเสียใจ รู้สึกผิดหรือว่ารู้สึก เสียความรู้สึก นะคะ ที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องไปกันอย่างช้าๆหรือมันไม่ค่อยคืบหน้าใช้คำนี้นะมันไม่ค่อยก้าวหน้ามันไม่ค่อยคืบหน้าการควบคุมกันนั้นมันอาจจะทำให้เสียความรู้สึกกันก็ได้ไม่ว่าจะคุณควบคุมเขาหรือว่าเขาควบคุมคุณ นะคะเขายังสองจิตสองใจอยู่ว่าเอายังไงดีจะทักหาคุณ จะยังไงดีจะเริ่มต้นใหม่กับคุณดีไหมจะกลับมาดีไหม นะคะแต่ว่าสามดาบก็คือกลับมาไม่ได้ความสัมพันธ์ไปต่อลำบากหรืออะไรเพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้าเราสามคนหรือเปล่าหรือมันยังเจ็บอยู่มันยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีไพ่ชาวกรกฎ ดูทรงอ่ะเขาอยากให้ความสัมพันธ์ได้เริ่มต้นใหม่แบบ ให้มันดีๆอ่ะรู้สึกแบบอยากให้พวกเราเริ่มต้นกันใหม่แบบดีๆกลับมาสนิทกันก็ได้อะไรเงี้ยนะกลับมาสนิทกัน กลับมาพูดมาคุยกันนะคะกลับมาเรียนรู้กันใหม่แบบ จะเริ่มต้นใหม่ให้มันจริงจังให้มันดีๆละอะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้อง มาเริ่มต้นกันใหม่เลยเนาะทำความรู้จักกันใหม่เรียนรู้กันใหม่ไปมาพูดคุยอะไรกันใหม่ นะคะไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินไปเลยเรื่องจริงจังไปเลยนะคะแล้วข้อความที่เขาอยากส่งหาคุณให้ออมฝากบอกเขารู้ตัวดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ งานยุ่งงานเยอะหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยอะ ออมถึงบอกว่าเขาดูมีความเสียดายเสียใจอยู่อะ หยุดคิดถึงคุณไม่ได้นะ เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า connection นี้เป็นยังไงเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันคืออะไรมันเป็นยังไง แล้วเขาเสียใจที่ต้องโกหกคุณด้วยอาจจะเป็นพลังงานที่เขาแบบยังเสียใจยังเสียดายอยู่ก็ได้ไงว่าที่ต้องโกหกที่แบบ ไม่สามารถแบบบอกความจริงหรือเป็นตัวของตัวเองได้ 100% กับคุณแต่เขาก็ต้องการคุณนะคะ I want you อ่ะ เขาก็ยังต้องการคุณอยู่แหละอ่ะ เขารู้ดีว่าเขาเบี่ยงเบนความสนใจของคุณอะจากความเจ็บปวดแสดงว่าเขาต้องรู้สึกผิดหรือรู้สึกเสียดายเสียใจที่เขาเคยโกหกหรือเคยทำอะไรบางอย่าง ลงไปในความสัมพันธ์นี้แล้วทำให้คุณเจ็บแต่ว่า เขาพยายามไม่พูดถึงมันพยายามเบี่ยงเบนนะคะเขามีข้อความอะไรอยากบอกไฟอีก เขาบอกว่าแต่ชาวธาตุไฟก็ช้อยเยอะเนาะ คุณก็ดูช้อยเยอะคุณดูมีทางเลือกเยอะ ดูไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตรอกได้อย่างนี้นะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะแล้วคุณล่ะคิดถึงเขาบ้างไหม คุณทำให้เขาหัวใจแบบมัน fulfill มากเลยมันใจฟูอ่ะคุณทำให้เขาใจฟูอ่ะ นะคะมันเลยทำให้เขารู้สึกยังคิดถึงโหยหาอยู่หนึ่งเหรียญเนี่ยเอาว่าเขาอยาก เหมือนอยากเริ่มต้นใหม่อ่ะคราวนี้จะทำให้มันดีละอ่ะจะไม่อยากโกหกละอ่ะไม่อยากทำให้คุณเจ็บละอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงหนึ่งเหรียญมันคือการเริ่มต้นที่ดีๆนะคะหรือไม่อย่างนั้นเขาบอกว่าเขาก็อยากจะกลับมาทำธุรกิจลงทุนอะไรกับคุณอีกก็ได้เนาะ Pentacles นะคะหนึ่งเหรียญเนาะ อยากที่จะแบบเริ่มต้นให้มันจริงจังกันอะไรเงี้ย แต่เขาได้แต่ฝันนะไอความอยากของเขาเนี่ย นะไม่ว่าจะแบบ อยากเริ่มต้นใหม่ให้มันดีนะคะ ความเสียใจที่เขาต้องโกหกหรือเขารู้ว่าคุณเจ็บแล้วเบี่ยงเบนไปเขาก็ยังต้องการคุณอาจจะอยากกลับมาทำให้มันดีแต่แบบทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำได้แค่ฝันน่ะนะ โอ้โหแล้วเขาบอกเขาเจ็บมากนี่ที่ยังพูดเมื่อกี้เลยอ่ะเขาบอกว่า I am so much pain นะเขาเจ็บเขา hurt นะจ๊ะ แล้วทำไมมันถึงเป็นได้แค่ฝันล่ะ ทำไมมันถึงเป็นได้แค่ฝันล่ะคะดูสิ เพราะว่าคุณ move on แล้วหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันต้อง move on กันหรือไอสิ่งที่เขาคิดว่าจะทำมันทำไม่ได้เพราะพวกคุณดันต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องรักษา connection กันและกันโอ้โห10 ดาบ อาจจะเป็นภาวะ ที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันจบไม่สวย ภาวะที่แบบมัน move on กันแล้วอะหรือมันไปต่อกันได้ยากแน่เลยเอาว่านะเนี่ย แต่คิดถึงมากอะ ทำไมเขาถึงบอกว่าเขาได้แต่ฝัน บางทีพวกคุณเป็นได้แค่เพื่อนนะความสัมพันธ์เนี่ย มันมีพลังงานในเชิงคิดถึงแล้วโหยหานะคะ คิดถึงโหยหาอยากขอโทษ อยากได้รับการให้อภัยอยากให้คุณยอมรับอะไรก็ได้ นะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบอยากขอโทษที่เขาเคยทำอะไรบางอย่างให้มันแย่นะสถานการณ์ นะคะ เขาก็เลยได้แต่ฝันน่ะมันไม่กล้าขอโทษเหรอไม่กล้ากลับมาเหรอ นะคะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกกับสิ่งที่มันเคย จบไม่สวยหรือมันแย่ตรงนั้นน่ะเลยได้แต่เครียดอยู่อย่างเงี้ย นะคะเพราะว่ามันก็เหงามันก็คิดถึงอยู่อะไรอย่างเงี้ย เลยได้เฝ้าแต่หวังแต่ฝันแสดงว่าสถานการณ์นี้ ไปต่อยากหรือกลับมาหากันยาก ไม่งั้นความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดมันจะไปกว่านี้ อย่างที่เขาฝันจะไปอีก step นึงเหมือนอย่างที่เขาฝันไว้มันเป็นเพื่อนกันไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะจากพลังงานนะคะอะฝากหน่อยใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะคนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นพุทธคุณสายขาว 100% ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวเราคือไม่มีแน่ๆนะคะ แต่ว่าสายขาวแบบนี้ก็จะอิงกับบุญกรรมของเรานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของตัวคุณ ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของระหว่างกันกับคู่กรณีด้วยนะคะ ก็ผลลัพธ์แล้วแต่บุคคลเลยได้ไม่เหมือนกันนะคะ ใครสนใจพรุ่งนี้จะจุดแล้วนะ 12 พฤศจิกาก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์รายละเอียดใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ก็ติดต่อล่วงหน้าดีกว่า เพราะว่ามันต้องปั้นมือไงก่อน 5 โมงของวันที่ 12 ละกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย